การนำภาพเข้ามา เป็นต้นแบบแบบวิธีที่สอง วิธีนี้ค่อนข้างจะมีความซับซ้อนนิดหน่อย แต่เมื่อ มีความเข้าใจแล้วเนี่ย การนำภาพเข้าวิธีนี้จะมีความสะดวกคล่องตัว และจะดีกว่า ในลักษณะของการแก้ไขรูปภาพ การเคลื่อนย้าย การ move การซ่อน และที่สำคัญสามารถ render เป็นภาพได้ด้วย วิธีการนำเข้า อันดับแรกเราต้องเตรียมภาพก่อน โดย อาจจะจะต้องใช้โปรแกรม Photoshop เช็คขนาดภาพ ดังภาพตัวอย่างนี้ ภาพนี้มีขนาด ความกว้าง และความสูง สิบแปด คูณสิบ นะครับ นี้ผู้สอนจะต้องการ ขนาดภาพตัวนี้ของจริง หรือทางต้นแบบเนี่ยไปใช้ในโปรแกรมมายา ก็ใช้วิธีการ Copy คลิกขวา Copy เราไปที่โปรแกรมมายาเราสามารถสร้างกระดาษ นะครับ หรือสร้างวัตถุเพื่อรองรับรูปภาพ วิธีการนำภาพ เข้าวิธีนี้เรียกว่าการผ่าน Hypershade ครับ หรือว่าเรียกว่าเราผ่าน การใส่ Texture นะครับ ใน หน้าต่าง Hypershade ก่อนจะใส่ รูปภาพเนี่ยเราก็ต้องสร้างกระดาษก่อนให้ได้ขนาดตาม ต้นแบบของเรา คำสั่ง plane นะครับ คำสั่ง plane เราวาดขึ้นมา ในช่อง input นะครับ ค่าที่เรา copy เป็นค่า width นะครับ แล้วก็ คลิกขวาแล้วก็ paste กด enter อีกค่าหนึ่ง copy paste กด enter เท่านี้เราก็จะได้ขนาด ที่ตรงกับโปรแกรม Photoshop นะครับ กดเลขหกเพื่อแสดงผล Rotate เข้ามาก่อนนะครับ Rotate ภาพให้ตั้งขึ้น ในแกน x เท่ากับ เก้าสิบ Enter ครับ จากนั้น เราก็เรียกหน้าต่าง Hypershade ขึ้นมา ไปที่ Windows Rendering Editor Hypershade หรือตรงนี้ก็ได้นะครับ คลิก เปิดหน้าต่าง Hypershade ขึ้นมา เราควรใช้คำสั่งนะครับ หรือลูกบอล Hypershade เนี่ยที่เป็น Lambert นะครับ ไม่ควรใช้วัตถุชนิดอื่น เพราะมันจะมีการสะท้อนแสง ภาพที่นำเข้ามาเป็นต้นแบบควรจะเป็นภาพแบบผิวด้าน ไม่มีการสะท้อนแสงก็คือลูกบอล Lambert ใน Hypershade นี้นะครับ เปิด Hypershade เข้ามาปุ๊บ เราอาจจะดับเบิลคลิกพิมพ์ชื่อนะครับ หรือว่าปล่อยชื่อตามนี้ไปก่อนก็ได้นะครับ กด Ctrl A เพื่อเปิด Attribute Editor ของ Hypershade หรือจะดับเบิลคลิกก็ได้ ไปที่ Color นะครับ คลิกที่ด้านหลัง Color เพื่อเปิดรูปภาพ ไปที่ Color แล้วก็ไปที่ File Image Name เปิดโฟลเดอร์ขึ้นมา เลือกรูปภาพนะครับ เราก็ต้องคลิกดูว่ารูปภาพไหนที่เราจะนำเข้ามาเป็นภาพนี้นะครับ ก็ Open เข้ามา Open เข้ามาปุ๊บ เราก็จะได้รูปภาพที่อยู่ในนี้นะครับ คลิกขวา Gap Network เพื่อจัดเรียงนะครับ Gap Network เพื่อจัดเรียง ตอนนี้เราได้รูปภาพแล้วนะครับ ผ่านหน้าต่าง Hypershade ใช้เมาส์กลางกดค้างที่ลูกบอลลูกนี้หรือลูกนี้ก็ได้นะครับ กดค้างที่ลูกบอลแล้วก็ไปวางไว้ที่กระดาษปล่อยมือ การไปวางภาพที่แผ่นกระดาษที่เรารองรับไว้ เราจำเป็นจะต้องปรับหรือหรือว่าปรับค่าความถูกต้องของแกน ในที่นี้ถ้าเราสังเกตด้านล่างเนี่ยจะเป็นแกน y แกน x และแกน z นะครับ y ตั้ง x แล้วก็ z ภาพนี้เราเราเราถูกวางไว้บนแกน x และ y ถ้ามองง่ายๆ ภาพนี้เนี่ยถูกผลักเข้าไปตามแกนแนวแกน z ถ้าเราเสียบภาพเข้าไปเนี่ยเหมือนเหล็กเสียบเนี่ยเราก็จะเสียบเข้าไปทางด้านนี้จะง่ายมองอย่างนี้จะง่ายกว่า ไม่ต้องไปมองว่ามันตั้งบนแกนอะไร เรามองว่าภาพนี้เสียบเข้าไปตามแกนนี้นะครับ แล้วก็คลิกที่ภาพนะครับ คลิกขวาเลือก Face เลือก Face นะครับ ไปที่โหมด Polygon นะครับ ไปที่ ยู วี นะ Create ยู วี เอส คลิก Create ยู วี เอส เนี่ยเป็นตัวกำหนดความถูกต้องของภาพ ว่าเราแมปภาพเข้าไปตามแกนอะไรนะครับ ทีนี้ให้เราไปเลือกที่ Planar เพราะภาพเราเป็นภาพแบนๆ เป็นระนาบเรียบนะครับ ถ้าเป็นภาพที่ห่อหุ้ม วัตถุทรงกลม ทรงกระบอกนะครับ ก็ค่อยค่อยคลิกตัวอื่น ทีนี้เป็นภาพแบนๆนะครับ ภาพระนาบเรียบ เราคลิกเปิดแกนขึ้นมาที่ Option Edit Reset Setting ก่อนนะครับ ทีนี้เรามองดูว่าโปรเจกต์ของเราเนี่ยนะครับ อย่างที่บอกว่าได้เสียบเข้าไปตามแกน แกน Z เราก็ต้องเลือกแกน Z จากนั้นก็ Apply นะครับ Close เราก็จะได้ภาพนะครับ ที่ถูกต้องตามต้นแบบของเราใน Photoshop โดยมีขนาดนะครับ ตามนี้ เมื่อเมื่อเราได้ภาพเรียบร้อยแล้ว คลิกขวาออกนะครับ Object Mode ทีนี้ภาพของเราเนี่ยนะครับ ก็จะเข้ามาอยู่ใน Viewport นะครับ เราสามารถ delete move หรือเคลื่อนย้ายนะโดยโดยใช้คำสั่ง transform ได้แล้วนะครับ ถ้าเป็นภาพแบบ image plane เนี่ย เราจะต้องไปที่ Camera นะ เราต้องไปปรับการเคลื่อนย้ายที่ Camera อย่างนี้เราปรับตรงนี้ได้เลยนะครับ เราสามารถปรับที่มุมมองใดๆก็ได้นะครับ คลิกเมาส์กลางแล้วก็เลื่อนตรงนี้ก็ได้นะครับ ด้านนี้ก็นะครับถูกเลื่อนด้วยเช่นกันนะครับ คราวนี้เราก็จะได้มุมมองที่เป็นรูปภาพนะครับ ส่วนอีกภาพหนึ่งนะครับ อีกภาพหนึ่งก็เป็นภาพนี้นะเขาก็เปิดขนาด ขนาดอาจจะไม่เท่ากันนะครับ มันขึ้นอยู่กับว่าเราทำต้นแบบที่ Photoshop ไว้ไซส์เท่าไหร่นะครับ ทีนี้ขนาดเราก็ copy copy ไว้ก่อน ทีนี้เราเปิดที่ Input นะครับ Input ของเรานะครับ ขนาดมันเท่ากันไหมนะครับ ขนาดอาจจะแตกต่างกัน เราเราก็ใช้วิธี Copy ก็ได้ครับ Ctrl D Copy Rotate หมุน ลบเก้าสิบ Enter ครับทีนี้ ขนาดใน Input ตัวนี้นะครับ ขนาดต้นแบบนะครับจะมี Input ตรงนี้บอกแต่ขณะที่ Copy มาเนี่ยจะไม่แสดง Input หลักการง่ายๆคือเราก็ใช้วิธีนะครับใช้ตัว Input ตัวนี้ตัวต้นแบบนี้นะครับ Ctrl V Enter เจ็ดจุดเจ็ดห้า Ctrl C Ctrl V Enter นะครับเท่านี้เราก็จะได้ขนาดเป็นกระดาษแผ่นใหม่นะครับอันนี้ขอ move ออกไปก่อนนะครับเป็นกระดาษแผ่นใหม่แล้วดึงเข้ามานะครับไปที่ Hypershade เหมือนเดิมนะครับเปลี่ยนลูกบอลนะครับ Lambert สองแล้วก็มาอีก Lambert อีกลูกหนึ่งก็เป็น Lambert สามนะครับจะตั้งชื่ออะไรก็ได้นะครับจะตั้งชื่อเกี่ยวกับสื่อให้เป็นรูปภาพก็ได้หรือจะใช้ใช้ Lambert สาม สี่ ห้า ไปเรื่อยๆก็ได้นะครับคลิกที่ Lambert สาม กด Ctrl A คลิกที่หลัง Color เลือกไฟล์เลือก Image Name เลือกรูปภาพที่ต้องการ Open คลิกขวา Gap Network เช็คดูนะครับ Gap Network เป็นการเช็คจัดระเบียบของลูกบอลนะครับเมื่อได้แล้วกดเมาส์กลางไปวางที่วัตถุ จะสังเกตเห็นว่าการวางวัตถุค่าค่าการ ยู วี Mapping ตัวนี้ Planar Mapping ค่า ยู เอ็กซ์ เนี่ยอยู่ที่แกน Z นะครับการ project ลงไปนะครับเราสามารถ project ลงไปได้เลยนะครับหรือว่าเราจะเอา Reset Setting แล้วก็ปรับแกนใหม่ก็ได้นะครับในที่นี้ผู้สอนใช้ค่าเดียวกันคือใส่วัตถุลงไปในแกน Z แต่ถ้าเป็นฝั่งนี้เราต้องใส่วัตถุให้ถูกแกนนะครับต้องฝั่งนี้ก็แกนแกน X นะครับถ้าวางลงพื้นก็เป็นแกน Y นะครับเรามองแบบง่ายๆเหมือนกับว่าเหล็กเสียบนะครับถ้าเหล็กเสียบวางลงบนพื้นก็เป็นการเสียบบนแกน Y นะครับ ทีนี้เราก็ได้รูปภาพที่เป็นต้นแบบนะสามารถซ่อนแสดง นะครับ หรือว่าจะนะฮะเอ็กซเรย์ได้นะครับ เราจะล็อก layer หรือจะซ่อนนะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเราว่า เราจะทำอย่างไรนะครับ นี่ก็ ดึงภาพลงมา บนเส้น grid นะครับ เวลาเราขึ้นโมเดลเราก็จะขึ้นจากพื้นนะฮะเราก็วางบน grid ก่อนนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ก็วางอยู่บน grid อันนี้ก็จะดึงเข้ามา เราไม่จำเป็นต้องไปเปิด Camera แล้ว เพราะว่าตอนนี้เราทำงานกับ วัตถุ ที่ผ่าน Hypershade นะครับ เราจะขึ้นโมเดลหรือจะปั้นงานทำได้เลยนะครับ อีกนิดนึงเราสามารถ render ออกมาเป็นรูปภาพ นะครับ เราต้องการจะ render ต้นแบบให้เห็นว่าเราขึ้นมาจากแบบนะอ่าอย่างนี้เราก็แสดงให้เห็นได้ นะครับ แต่ ถ้าเราอยากจะซ่อนเราก็ไปสร้าง layer นะครับ แล้วก็ new layer ตรงนี้ขึ้นมานะครับ ดับเบิลคลิกเปลี่ยนชื่อ layer ได้นะครับ เลือก สอง รูป คลิกขวา add select object นะครับ ปิด นะ render ทีนี้ render ก็ไม่เห็นภาพแล้วนะครับ ก็เป็นการ render แบบ image plane นะครับ ต้องการจะให้เห็นภาพ นะครับ ก็มองเห็น ต้องการจะล็อก วัตถุ แบบตัว template นะ ตัว T นะครับ หรือจะเป็นตัว R ตัว R คือคือล็อกเหมือนกัน นะครับ แต่ว่ายังเห็นรูปภาพอยู่ นะครับ เวลาทำงานเราต้องล็อก ล็อกรูปภาพของเราไว้ก่อน เพราะว่า เวลาเราขึ้นโมเดลเนี่ยเมาส์เราอาจจะไปถูก นะครับ อาจจะไปคลิกโดนแล้วเกิดปัญหาได้ ลอง render ดู นะครับ ภาพที่แสดงเห็นก็คือภาพที่ render ได้ เช่นภาพนี้นะครับ ตัว R นี่ยังยังเห็นอยู่ ถ้าเป็นตัว T นี่ก็ นะมองไม่เห็น นะครับ ต้องการลบ นะครับ เราสามารถถอนภาพออกจาก layer หรือจะลบไปเลยก็ได้นะครับ delete ไปเลยนะครับ นะ delete ไปเลย นะ layer ตรงนี้ก็คลิกขวา delete layer ด้วยนะได้เช่นกัน นะครับ วิธีนี้จะเป็นวิธีที่ค่อนข้างสะดวกและ มีความยืดหยุ่นสูงกว่านะครับ แต่อาจจะมีขั้นตอน อยู่บ้างนะครับ แต่ก็เมื่อถ้ามีความเข้าใจแล้วก็ ผู้สอนแนะนำให้ใช้วิธีนี้จะดีกว่านะครับ